สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม อย่าหลงเมาธรรมแล้วกันนะฮะ เพราะทุกวันนี้มันเป็นยุคของ วิปลาส พวกหลงธรรมเมาธรรมกันเยอะ โดยเฉพาะไอ้ครูบาอาจารย์ใหญ่ครูบาอาจารย์เล็กทั้งหลายหลงรู้หลงจำ หลงสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งนั้นออกมาสอน มาพ่นน้ำลายกันเต็ม TikTok Facebook YouTube <laughs> ยังไม่เห็นความจริงกัน นะฮะ หลงกันหมดอะนะฮะ ผม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็เตือนสติอย่างเดียวผม เตือนว่าไอ้ที่พวกเธอออกมาพร่ำมาสอนมา ฟุ้งซ่านกันนะอุทธัจจะนะ สอนเขาอย่างนั้นอย่างนี้นี่พวกมึงอะเมาธรรม หลงธรรม นั่นคือมโนของมึงอะนะฮะ ความจริงของชีวิตเนี่ยมึงเนี่ย ปัจจตังทั้งหมด นะฮะ ไปฟังเอาสัญญาแล้วก็มาจำ แล้วก็หยิบมาออกมาพร่ำมาสอนอะไรกัน บ้าหรือเปล่า นี่แหละเขาถึงเรียกว่าพวกวิปลาส พอรู้แล้วอยากสอนอยากบอกอยากสอนคนอื่น นะฮะมันหลงเมาธรรมกันมันไม่เห็นตัวเองจริงๆ ปากมันก็พูดแหละ ต้องดูตัวเองต้องเห็นตัวเอง พระท่านปฏิบัติมาเยอะครูบาอาจารย์ครูบานี่ปฏิบัติอะไรพวกมึงปัญญาอ่อนมึงหลงกันหมดแหละ นะกูทำมาหมดแล้ว นั่งสอนเขาเป็นตู่เป็นตะ อาจารย์บอกอาจารย์วิทย์ ลูกที่พร่ำพูดไปอ่ะ เป็นสิ่งปรุงแต่งเป็นเรื่องสมมุติแต่ไม่มีความ ที่จะเอาเนื้อหาสาระเอาเป็นจริงเป็นจังได้จริงๆนะฮะมันแค่อาศัย นะฮะได้ยินได้ฟัง นะฮะเพื่อให้จิตมันตื่นรู้แค่นั้นเอง แต่การที่จะเห็นความจริงอะหลุดออกจากวังวนของความรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องยากไงเพราะมนุษย์มันเกิดมาเพื่อเอาความรู้ความจำ ฮะแล้วมันรู้จนเต็มกระบาลมันอะรู้ทางโลกไม่พอมันรู้มันเอาทางธรรมเข้าไปรู้อีกไปจำต่ออีก ไอ้พวกที่มาหาอาจารย์เหมือนกันเลยเนี่ยที่ลูกศิษย์ ที่ออกมาปลดล็อกแล้วออกไปตั้งตนสอนนั่นน่ะ แล้วบางคนก็แอบฟังแต่ส่วนทุกวันเนี้ยลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์นะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยออกไปสอนใครหรอกเพราะว่ามันหมดความจำ หมดความรู้แบบนั้น มันเห็นตัวเองชัดไงมันไม่หลง อุปทานตัวนี้มันก็เลยไม่รู้จะไปพูดอะไรกับใคร ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่มาช่วยอาจารย์สอนน่ะ จะหลงกัน นะฮะพอมันได้องค์ความรู้เยอะไอ้พวกเนี้ย คืออาจารย์น่ะยกแต่งตั้งใครไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไปหลงกับความรู้ที่อาจารย์ปรุงแต่ง เป็นความจำ มันก็เกิดความอยากมันไม่ได้มองเข้ามาหาตัวเอง คำว่ามองเข้ามาหาตัวเองมันก็ไม่ใช่อย่างที่อาจารย์บอกนะ คือคนที่ฟังอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนั้นก่อนแต่พอมาปลดล็อกหรือมาอะไรเนี่ยอาจารย์ชี้ให้เห็นเนี่ย ในขณะนั้นเลยเนี่ย ชี้เห็นเลยนะไม่ใช่ว่าไปนั่งพูดเพ้ออะไร สงสัยเป็นโสดาบันโสบาส้นตีนนี่ กูก็ตามหาสิ่งนี้มา แม่งเจ็ดชาติ พอมัน ฝึก วนอยู่กับการฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยรู้ตัวทั่วพอมันไม่จบ นะมันเป็นทุกข์ พอมันถึงจุดของมันมันเป็นทุกข์ไอ้ตัวที่เรากระทำนะ ทุกข์อยู่ข้างในมันออกไม่ได้นะ เพราะอาจารย์ไม่ต้องการแสวงหาไม่ต้องการที่อยากไปสอนใครไง ตอนนั้นนะค้นหาตัวเอง นะครับ มันเป็นทุกข์ เพราะมันรู้ไง มันรู้มันเห็น มันเป็นทุกข์ บางทีมันก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานามันก็ว่ามันหลงไปบ้างมันหลงคิดไป มันไม่เห็นตัวเองกลับมามองตัวเอง เราต้องเป็นคนดี เราต้องอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยโดนกิเลสสอนหมดเลยผมจะบอก มันยังไม่เห็นความจริง แต่มันเห็นความจริงเนี่ย มันเป็นคนปกติแหละ แต่มันตื่นอยู่ภายใน ตื่นของมันเองนะฮะ เขาเรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่แท้จริงไม่หลงไปในสัญญาสังขารวิญญาณไม่หลงไปในองค์ความรู้ ไอ้ที่รู้ๆมาเนี่ยเรื่องธรรมะเรื่องอะไรเลยป้ายหมดแหละมันทิ้งหมดแหละมันปั้ม มันไม่รู้จะเอาอะไรไปบอกใครละ จะไปสอนเขาอย่างนั้นนี้สังขารจิตเกิดดับ พูดไปอย่างนั้นแหละ ผมแม่งไม่อยากจะพูดด้วยซ้ำ พูดไปก็เป็นความจำ ไอ้พวกนั้นก็นั่งฟังแล้วก็ไปจำต่อไปปรุงต่อ แต่มันต้อง ในระบบของอาจารย์น่ะวัฏฏะสงสารน่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ก็ต้องพูดไปเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์ ให้มโนวิญญาณเนี่ยมัน ไม่ปฏิฆาอาจารย์มันยอมรับในสิ่งที่อาจารย์พูดได้เพราะอาจารย์สอนไง ผมนึกบอกว่าเนี่ย ทุกวันนี้มันบ้าน้ำลายกัน วิปลาส ยุคเมาธรรม นะ ออกมาพ่นน้ำลายกันเต็มไปหมด ไม่รู้ ขอให้ได้รู้อ่ะไอ้พวกเนี้ยพวกขี้อ่ะพวกระยำเนี่ย ขอให้ได้รู้แล้วก็มานั่งพ่นกันอยู่นั่นน่ะแม่งมโนเนี่ยจนมันเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว สมัยก่อนเนี่ยผม TikTok มันยังไม่มีเนาะ YouTube ก็ยังไม่ดัง พระอรหันต์ใน Facebook ก็เต็มหมดเลยผมเขียนบทความเข้าไปนะ นึกว่าจะมีใครสักคนที่ ตื่น ได้อ่านแล้วรู้สึกว่าตื่นรู้สึกว่านี่แหละธรรมแท้ส่วนใหญ่แล้วมันไปคอมเมนต์กันนะมีแต่ความจำมีแต่โอ้โหพระอรหันต์ใน Facebook รู้หมด ผมมันเบื่อเมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้ว หลังๆมาผมมาทำ YouTube มาทำไลฟ์สด ก็ยังไม่ค่อยมี ยุคนั้นนะแล้วพอมาทำ YouTube ด้วยกับ เนี่ย แล้วก็มาเล่น TikTok อาจารย์วิทย์มาเล่น TikTok ก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็ลงเล่นๆคลิปสั้นๆลงธรรมะ ด่าส่วนใหญ่ มันก็ เต็มไปหมดเลยตอนนี้แต่ TikTok ไม่ได้เลยไอ้พวกบ้าน้ำลายเมาทำกันนะเต็มไปหมดนะ สอนก็ ไม่รู้อะไรมาสอนกันจำกันเต็มหมดแล้ว ยิ่งกว่าโควิดระบาดอีก <laughs> คุณบัว ยิ่งกว่าโควิดระบาดอีกเข้าไปใน TikTok อะ ธรรมะอย่าเปิดไปดูคลิปเดียวแค่นั้นนะมึงเอ้ยมัน run มาให้เลย AI แข่งกันสอนธรรมะ <laughs> พ่นน้ำลายแข่งกันเอาความจำมาอวดกัน ใน TikTok กูบอกว่าพวกมึงกันเลอะเทอะ มึงยังไม่เห็นตัวเองจริงๆแต่พวกเห็นอย่างเองจริงลูกศิษย์ผมนะที่มาเห็นผมมาสัมผัสผมเข้าใจจริงๆเขาอยู่ใช้ชีวิตเงียบๆเขาไม่มีความรู้ความจำแบบนั้นหรอก มีแต่ความจริงในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่มีธรรมะแบบนั้นเลยสังขารสังเชี่ยสังควยอะไร พวกมึงก็หลงจำนั่นแหละ แล้วก็ไปสอนเขา สังขารปรุงแต่งกูพูดไปแม่งงั้นแหละ เนี่ยที่มันบอกว่าสังขารปรุงแต่งปาก บางคนเนี่ย เหมือนท่านคึกฤทธิ์เนาะโอ้สอนเขาเป็นตูเป็นตา ทำยังไงจะไม่เกิดต้องตัดภพตัดชาติ ต้องตัดเวทนาตัดผัสสะควบคุมอายตนะวะ มึงหลงทั้งขานตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพราะอวิชชาไงบังอยู่ หลงอยากไปบอกสอนเขาจะไปตัดยังไงในเมื่ออนิจจังอะ ทุกอย่างเป็นอนิจจังอยู่แล้วที่เราสอนกันน่ะมันเป็นอนิจจัง แต่เราไม่กลับมาเห็นว่ามันเป็นอนิจจังเลยมีแต่ความจำอยากจะสอนเขา ทุกอย่างมันไม่เที่ยงในตัวมันเอง ที่พูดแบบนี้ก็ไม่ได้ให้ใครเชื่อนะว่ามันไม่เที่ยงในตัวมันเอง ก็ฟังไปฟังจนใจจิตใจมันตื่นมันต้องการหลุดพ้นออกจาก ความจำทั้งหมดอะความเชื่อทั้งหมดอะแค่นั้นแหละ ฟังมาก็รู้หมดอะแต่ทำไมมันเข้าใจหมดนะอาจารย์ แต่ข้างในมันยังสงสัยอยู่มันอยากหลุดพ้น มันยังรู้ว่ามันมีที่สุดกว่านั้นอีกที่ไม่ต้อง มาค้นหาพวกนี้นะไม่ต้องมานั่งฟังเรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาเอาเรื่องพวกนี้ความจำพวกนี้มาหลอกตัวเองอะ แต่ละวันอะเวลากระทบผัสสะจริงๆอะนั่นแหละ ผู้ที่ให้คำตอบทั้งหมดก็คืออ.อิสระ ผู้ที่จะชี้ทางสว่างให้พวกเธอหลุดพ้นออกจากอำนาจแห่งความมืดบอด ตรงเนี้ยทำลายความมืดบอด คือจิตมโนวิญญาณนั่นแหละ เกิดญาณชนิดหนึ่งรู้แจ้งเห็นจริง เป็นองค์ความรู้ที่เป็นปัญญาแท้จริง ปิดขบวนการ ประตูภพภูมิทั้งหมดอ่ะ ไม่หลงเข้าไปเกิดอีก เท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็เป็นนั้นว่ายุติ ในชาตินี้นะครับโอเค ขอจบเพียงแค่นี้คลิปนี้สาธุครับสวัสดีครับ